สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาโฆษณาแบงค์นะ และก็ไม่ได้มาโฆษณาสถาบันการเงินอะไรทั้งหลายนะครับ แต่ว่านะครับคลิปวันนี้มันก็เป็นคล้ายๆกับการโฆษณาธนาคารนะ ผมเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะครับ แบงค์อุ้มนะฮะ รวมหนี้ลดดอก Gen Y ตบเท้ารีไฟแนนซ์พุ่ง อ่า นะครับ ต้องแปลไหม <laughs> ก็คือแบงค์มันแบงค์มันออก product นะผลิตภัณฑ์ออกมาคือเอาหนี้มารวมกัน และลดดอกเบี้ยให้ด้วยนะ แล้วก็บอกว่ากลุ่ม Gen Y นะฮะ ตบเท้ารีไฟแนนซ์พุ่งนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีแบงค์อะไรบ้างนะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโควิดทั้งหลาย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารออกมาเนี่ยนะครับ เขาช่วยเฉพาะลูกหนี้ดีนะครับ ใครที่ประวัติจ่ายไม่ตรงตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้บอกเลยไม่ต้องไปยื่นกู้นะ ยังไงก็ไม่น่าจะผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานะ แต่ถ้าเกิดใครที่ผ่อนบัตรเครดิตนะฮะ แล้วก็คือพูดง่ายลากยาวกันมาแบบจวนจวนอยู่จวนไปอ่ะ คือเกือบตายแล้วอ่ะ แต่ไม่ตายทีไม่ คือยังพยายามจ่ายขั้นต่ำอยู่นั่นน่ะนะ พยายามจ่ายขั้นต่ำลากกันมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับ โอกาสดีโอกาสทองเป็นของคุณแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะดีเด่อะไรสักเท่าไหร่นะ ผมว่านะ เพราะว่าดอกเบี้ยก็ยังถืออยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะ แต่ว่าถูกลงไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่จะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้นี่ถือว่าสุดยอดกว่า เพราะดอกเบี้ยแค่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะครับ ใครเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้คือต้องเป็นหนี้เสียนะ อันนี้คือยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีแบงก์อะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตอ่านนะ เนื่องจากผมเอาข่าวของเขามา ผมก็ขออนุญาตอ่าน อาจจะเว้นข้ามเป็นบางประโยคนะฮะ เท่านั้น แต่พยายามจะอ่านให้ครบเนื้อหานะครับ อ่ะ ขอเริ่มกันเลยนะ เขาบอกว่านะฮะ แบงก์อัดแคมเปญ รีไฟแนนซ์นะฮะ รวมหนี้ลดดอกเบี้ยนะ เริ่มที่แบงก์แรกนะ เขาบอก ซี ไอ เอ็ม บี นะ รับ รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตผ่อนปีหนึ่ง ดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ชี้นะฮะ หมดมาตรการอุ้มลูกหนี้แบงก์ชาติ ทำให้ดันยอด รีไฟแนนซ์ พุ่งนะ เขาบอกว่าจับตา Gen Y หนี้สูงมากนะครับ ตบเท้าแก้หนี้ อ่า นะครับ Gen Y มันหนี้เยอะอยู่แล้วแหละนะ Gen Y นี่ก็ประมาณเนี่ย รุ่นรุ่นผมนี่แหละ <laughs> สามสิบ กว่าถึงสี่สิบ กว่านะ Gen Y นะครับ เขาบอกว่านะฮะตบเท้าแก้หนี้นะ Gen Y ตบเท้าแก้หนี้มีอะไรบ้างนะมีเมื่อกี้อ่า ซี ไอ เอ็ม บี นะรวมหนี้เสร็จมากรุงศรี First Choice นะ ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยเอ่อ รีไฟแนนซ์บัตรนะให้ผ่อนหนึ่งปีดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนกรุงศรีนะฮะเน้นช่วยหรือช่วยลูกค้าแปลงสินเชื่อบุคคลและบัตรเครดิต รีไฟแนนซ์กว่า เจ็ดจุดหก หมื่นบัญชีมูลหนี้ราว สามพัน ล้านนี่คือพาดหัวข้อข่าวนะครับ อ่ะมาดูเนื้อหากันนะเขาบอกว่านะครับแบงก์ชาติได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเฟสแรกนะพบว่ามีลูกหนี้รายย่อยได้รับผลกระทบและได้รับความช่วยเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบัญชี ส่วนใหญ่เป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลนะครับมูลหนี้รวม สามจุดแปด ล้านล้านบาท และแบงก์ชาติก็ได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินเพื่อดำเนินมาตรการช่วยเหลือเฟสสองต่อจนถึงสิ้นปี หกสาม นะ อ่ะก็ลองดูแล้วกันในมาตรการช่วยเหลือเฟสสองมันจะได้ผลอะไรมากน้อยแค่ไหนลองดูนะครับ นะเขาบอกว่าไงนะฮะ แบงก์อัดแคมเปญรวมหนี้นะครับไปดูธนาคารแรกเลยนะครับคือ ซี ไอ เอ็ม บี นะเขาบอกว่า แนวโน้มการทำแคมเปญ รีไฟแนนซ์ รวมหนี้นะทั้งระบบในระยะข้างหน้าทิศทางยังเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้หวือหวานะเนื่องจากขณะนี้นะฮะสถาบันการเงินแต่ละแห่งยังคงมีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ทำให้ลูกหนี้ยังคงอยู่ธนาคารเดิมแต่เชื่อว่าหลังจากสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติและไม่มีมาตรการพิเศษออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าโครงการรีไฟแนนซ์รวมหนี้ในตลาดจะเพิ่มมากขึ้น ขณะนี้นะฮะ ธนาคารคือ ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ร่วมมือกับ Neo Money คือ สตาร์ทอัพ พัฒนา Mobile Lending ในการบริหารจัดการหนี้หรือปิดหนี้ซึ่งลูกค้าอาจจะใช้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหลายใบและจากสถาบันการและหลักจากหลายสถาบันการเงิน นะฮะหากมารีไฟแนนซ์รวมหนี้ไว้แห่งเดียวเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการคิดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเบื้องต้นเปิดให้บริการพบว่านะมีลูกค้าให้ความสนใจสมัครผ่านแอปพลิเคชันหลักหมื่นรายนะนี่คือในส่วนของ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ มันเป็นแอปที่ที่ชื่อว่า Neo Money นะครับ สำหรับโครงการ Refinance นะฮะ รวมหนี้นะฮะของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยมีสองรูปแบบเอ้ยเดี๋ยวนะผมขออ่าแก้นิดนึงนะอ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่แอปอ่า Neo Money นะน่าจะเป็นแอปของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี เขานะแต่ว่าเขาร่วมมือกับ Neo Mon- Neo Money เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพนะครับ อ่ะต่อ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับมีสองรูปแบบนะคือหนึ่ง ลูกค้าที่ต้องการลดดอกเบี้ยโดยผ่อนชำระต่อเดือนเท่าเดิมเช่นรวมหนี้บัตรเครดิตสามใบนะผ่อนชำระอัตราเท่าเดิมระยะเวลาสิบสองเดือน ได้ลดดอกเบี้ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ผ่อนเท่าเดิมผ่อนค่างวดเท่าเดิมไม่รู้เท่าเดิมยังไงนะผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> คือรวมหนี้บัตรเครดิตมาสามใบแล้วผ่อนค่างวดเท่าเดิมยังไงผมไม่เข้าใจ น่าจะเป็นผ่อนเอ่อน่าจะเป็นผ่อนสมมุติว่าผมเดานะผมเดานะสมมติใบละแสนสามใบก็คือ สามแสน คือจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งก็คือเดือนละ สามหมื่น อ่ะ อืม นะครับดอกเบี้ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะให้ผ่อนแค่หนึ่งปีอันนี้คือใครที่อยากได้การได้รับการลดดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงครึ่งนึงเลยนะดอกเบี้ยลดลงครึ่งนึงไงแต่ว่าให้ผ่อนแค่หนึ่งปีนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงนะฮะกลุ่มที่สองต้องการลด การผ่อนต่องวดลงนะค่างวดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลดดอกเบี้ยด้วยนะครับเนื่องจากรายได้ลดลงก็จะขยายระยะเวลาผ่อนชำระเป็นสองปีคิดดอกเบี้ย สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะหรือกลุ่มลูกค้าที่มีสินทรัพย์ในกลุ่มสุดท้ายนะเช่นมีรถยนต์ปลอดหนี้ สามารถสามารถนำไปขอสินเชื่อมาปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงโดยเสียดอกเบี้ยเช่าซื้อหรือจำจำนำทะเบียนเฉลี่ยที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้สินเชื่อจำนำรถเนี่ยดอกเบี้ย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูเหมือนไม่ไม่แพงแต่ผมบอกว่าพอบอกเลยนะผมว่าน่าจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบ flat rate นะฮะคือไม่ลดต้นไม่ลดดอก เดาเอานะครับส่วนรายละเอียดลึกๆปลีกย่อยไปหาข้อมูลกันในเว็บไซต์ ซี ไอ เอ็ม บี กันเอาเองแล้วกันนะอืม นะครับเพราะผม ก็อ่านข่าวให้ฟังเนี่ยแต่ผมไม่รู้รายละเอียดไส้ในก็เป็นยังไงนะต้องลงไปหาข้อมูลดูนะครับแต่นี่คือ ซี ไอ เอ็ม บี นะมีสาม สามรูปแบบนะครับหนึ่งนะครับลดดอกเบี้ยลงนะครับจาก สิบแปดเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่อนกันหนึ่งปีนะแต่ว่าถ้าเกิดลดค่างวดลง ครึ่งหนึ่งนะครับให้ผ่อนสองปีแต่ดอกเบี้ยคิดแพงขึ้น สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือมาตรการที่สามของ ซี ไอ เอ็ม บี ก็คือใครมีรถยนต์ที่ ปลอดภาระนะเอาทะเบียนมาจำนำได้นะดอกเบี้ยอยู่ที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้น่าเป็นดอกเบี้ยแบบ flat rate นะคิดคิดแบบไม่ลดต้นลดดอกนะครับ อ่ะเขาบอกว่าหลังหมดมาตรการพิเศษจากแบงก์เนี่ยนะจะเห็นว่าการรีไฟแนนซ์บริหารจัดการหนี้เพิ่มขึ้น นะฮะโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y นะครับอายุ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ ปี สอดคล้องกับข้อมูลของเครดิตบูโรที่ระบุว่า Gen Y มีภาระหนี้สูง นะภาระหนี้สูงขึ้นตามพฤติกรรมการใช้ชีวิต อย่างไรก็ดีธนาคารยังคงเน้นเป็นลูกค้าที่มีวินัยทางการเงินที่ดีคือความหมายคือถ้าประวัติไม่ดีไม่ต้องมายื่นกู้นะเออแต่แต่คือวินัยการเงินดีแต่ได้รับผลกระทบระยะสั้นไอ้เพราะโควิดนี่แหละนะครับเขาบอกว่าเพราะการรวมหนี้มารีไฟแนนซ์การผ่อนชำระไม่ควรเกินสามปีนะครับคือรวมหนี้มารีไฟแนนซ์เนี่ยยังไงผ่อนไม่ควรเกินสามปีต้องหมด นะครับถ้าไม่หมดก็ มันจะยืดเยื้อเกินไปนะนี่คือมาตรการของ ซี ไอ เอ็ม บี นะฮะอ่านะครับนี่คือแบงค์แรกนะผ่านไปนะครับ มาดูที่สองนี่ไม่ใช่แบงค์นะฮะเป็นอ่า non bank นะครับแต่อยู่ในเครือของแบงก์กรุงศรีนะครับก็คือบริษัท First Choice นั่นเองนะเขาบอกว่า ปัจจุบันนะฮะบริษัทจัดแคมเปญรวมหนี้ รีไฟแนนซ์ เฉพาะกรุงศรี First Choice เท่านั้น ยังไม่มีหนี้ไม่มีการรวมหนี้จากค่ายอื่น นะสำหรับลูกหนี้ที่ผ่อนชำระไม่ไหวแต่ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล สามารถรีไฟแนนซ์หรือแปลงหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและสินเชื่อผ่อนชำระเป็นงวด เป็นงวดนะแปลงเป็นสินเชื่อระยะยาวนะผ่อนกันสี่สิบแปดเดือนคิดอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนวงเงินที่เหลือในบัตรสามารถผ่อนชำระขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของแบงก์ชาติ อธิบายก่อนนะครับ แบงก์กรุงศรีเนี่ยไอ้ First Choice เนี่ยไม่ใช่ของแบงก์กรุงศรีบริษัทกรุงศรีอยุธยาแคปิตอลเลยนะ <laughs> ชื่อบริษัทเขาอะคือ จะเข้าโครงการได้ตอนนี้คือเขารับแต่เฉพาะลูกค้าของเขาเองนะในเครือของกรุงศรีเท่านั้นนะครับเช่นนะฮะ บัตรกดเงินสดบัตรเครดิตอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมรวมหนี้มาเป็นก้อนเดียวนะใครที่มีภาระหนี้อยู่รวมหนี้มาเป็นก้อนเดียวนะครับแล้วก็ผ่อนกันไปสี่ปี อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ นะเขาบอกว่านะฮะลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการรีไฟแนนซ์ณวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกสามเนี่ยในส่วนของบัตรเครดิตเนี่ย สองหมื่นสามพัน บัญชียอดหนี้ราว หนึ่งจุดหนึ่งสี่ พันล้านบาทสินเชื่อบุคคล ห้าหมื่นสามพันหกร้อย บัญชียอดหนี้ราว สองพัน ล้านบาทนะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ดีมองว่าแนวโน้มลูกค้าจะเข้าโครงการรีไฟแนนซ์น่าจะใกล้เคียงกับมาตรการช่วยเหลือเฟสที่หนึ่ง เพียงแต่ได้มีโอกาสเข้าถึงช่วยเหลือความช่วยเหลือในได้ยาวขึ้นนะจนถึงสิ้นปีหกสามนะครับ อันนี้คือในส่วนของกรุงศรีนะเขาบอกว่าการรีไฟแนนซ์ช่วยลูกค้าได้ดอกเบี้ยลดลง ภาระชำระต่องวดลดลงแต่ลูกค้าอาจจะต้องแสดงหลักฐานว่าตัวเองได้รับผลกระทบจริง รายได้หายและไม่สามารถผ่อนชำระไหวอ่าทีนี้เดี๋ยวบอกนิดนึงของกรุงศรีเนี่ยเขาบอกว่า ใครที่ผ่อนชำระไม่ไหวที่มารวมหนี้กับเขาเนี่ยนะก็คือเป็นลูกค้าเก่ากรุงศรีเนี่ยนะผ่อนชำระไม่ไหวแต่ว่าคุณยังยังต้องไม่เป็นหนี้เสียนะ เออยังไม่เป็น เอ็น พี แอล นะความหมายคือยังไม่เป็น เอ็น พี แอล ก็คือว่าในแง่ของแบงก์เนี่ยฮะ เอ็น พี แอล คือค้างค่างวดเกินสามงวดอันนั้นเป็นเป็นหนี้เสียแต่ถ้าเกิดค้างแค่สามสิบวันหกสิบวันอันนี้อาจจะไม่ ไม่เสียอาจจะยังเข้าเกณฑ์ของ First Choice เขานะครับอ่ะลองติดต่อสอบถาม First Choice ดูนะครับ ทีนี้มาดูนะฮะธนาคารที่สามนะธนาคารอะไรเอ่ย ไทยพาณิชย์นะครับไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์กล่าวว่านะธนาคารมีโปรแกรม Speedy Balance Transfer เปิดให้บริการตั้งแต่ต้นปีหกสามเพื่อช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าที่มีภาระหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและสินเชื่อบุคคลที่มีภาระผ่อนชำระหลายบัญชีหรือหลายสถาบันการเงินให้สามารถรวมหนี้และนำมาผ่อนชำระกับธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายได้อย่างสบายขึ้นอ่ะไปดูเนื้อหากันดีกว่านะเขาบอกว่านะครับและระยะเวลาในการผ่อนชำระที่ชัดเจน ช่วยลดภาระการผ่อนต่อเดือนและช่วยให้สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นภายใต้สภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุด เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีแรกเพื่อช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มพนักงานประจำให้มีสภาพคล่องเพิ่ม โดยปัจจุบันมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการนะครับเก้าร้อยรายมูลหนี้เฉลี่ยอยู่ที่รายละ ห้าแสน บาทโอ้เยอะนะ คาดว่าปีนี้จะมีลูกค้าให้ความสนใจและเข้าร่วมโปรแกรมประมาณ สองพัน รายนะคิดเป็นยอดสินเชื่อประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับอืม แต่รายละเอียดไม่มีอะไรนะเขาแค่บอกว่าคิดดอกเบี้ย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าไม่รู้รายละเอียดนะฮะลองเข้าไปติดต่อกับ ไทยพาณิชย์ดูแล้วกันนะฮะเขาเป็นสินเชื่อเขาเรียกว่า Speedy Balance Transfer นะครับอ่าลองไปติดต่อดูนะ เอส ซี บี นะครับไทยพาณิชย์ อันสุดท้ายนะฮะบัตรกรุงไทยนะฮะบัตรกรุงไทยเป็น กระซิบนิดนึงบัตรกรุงไทยเป็นแบงค์ที่ตอนนี้ฟ้องเร็วที่สุด และไม่ทวงหนี้อะไรมากมาย ไม่ทวงไม่ทวงเยอะมาถึงปุ๊บหมายศาลมาเลย <laughs> นะครับกรุงไทยนะบัตรกรุงไทยนะ เค ที ซี นะเขาบอกว่า บริษัทเห็นสัญญาลูกค้าที่มีความต้องการเคลียร์หนี้เพิ่มมากขึ้น สะท้อนจากแคมเปญเคลียร์หนี้กับ เค ที ซี Proud นะฮะ ที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื่องจากโควิดเนี่ยทำให้รายได้ลดลงโดยพบว่าเมื่อเดือนเมษาพฤษภา มีผู้ร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมลุ้นเคลียร์หนี้กับ เค ที ซี Proud เพิ่มเป็น หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นราย จากปกติที่มียอดจดทะเบียนลงทะเบียนเฉลี่ยเพียง แปดพัน รายนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไรนะ เค ที ซี Proud นะครับ เขาบอกว่า ช่วงวิกฤตเนี่ยนะฮะลูกค้ากังวลในเรื่องของภาระหนี้ที่ที่ตัวเอง อย่างอะไรเนี่ยผมผมอ่านแล้วผมงงอ่ะอ่านให้ฟังนะ เขาเขียนแบบนี้จริงนะช่วงวิกฤตลูกค้ากังวลในเรื่องภาระหนี้ที่ตัวเอง อย่างไรก็ตามลูกค้าที่จะเข้าร่วม <laughs> งงไหม เข้าใจว่าคงจะเขียนว่าลูกค้ากังวลในเรื่องภาระหนี้ที่ตัวเองก่อไว้นะจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างไรก็ตามลูกค้าจะเข้าจะเข้าร่วมต้องเป็นลูกค้าที่มีประวัติการชำระเงินที่ดี และมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรขั้นต่ำ สองพัน บาทต่อเดือนสอดคล้องกับนโยบายแบงก์ชาติที่ต้องการให้สถาบันการเงินให้รางวัลกับลูกหนี้ที่ดีอ่านะครับ เค ที ซี Proud เนี่ยเขาให้รางวัลกับลูกหนี้ที่ดีนะครับโดยนะครับ โดยยังไง <laughs> โดยยังไงไม่รู้นะลองไปหาข้อมูลดูแล้วกัน เค ที ซี Proud คืออะไรเขาบอกว่าสำหรับลูกค้า เค ที ซี เขาร่วมมาตรการช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด เฟสแรกสิ้นสุดลงไปเมื่อ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาโดย เค ที ซี มีอยู่ สองถึงสาม มาตรการได้แก่ หนึ่ง การลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง สินเชื่อหมุนเวียนแปลงหนี้เป็นสินเชื่อเงินกู้ สี่สิบแปด เดือน ดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบัน เค ที ซี มีลูกค้าเข้าโครงการ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย มูลหนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับ สินเชื่ออเนกประสงค์ เค ที ซี Cash พักชำระค่างวด สาม รอบบัญชี ซึ่งกลุ่มนี้มีลูกค้าใช้ไม่เยอะประมาณ หนึ่งร้อย รายนะครับ เอาสรุปนะ อ่านมานะ <laughs> ก็ไปหาข้อมูลกันนะครับ ก็แบงค์แรกก็คือ ซี ไอ เอ็ม บี แบงค์ที่สองก็คือ First Choice นะ แต่ First Choice นี่คือเขาจะรวมหนี้เฉพาะลูกค้าของ First Choice เท่านั้นนะครับ เอามารวมหนี้เป็นเงินก้อนแล้วผ่อนเงินยาวๆนะครับ นะแล้วก็ผ่อนผ่อน แปด ปีนะ First Choice นะครับ แล้วก็ เอส ซี บี ก็รวมหนี้ดอกเบี้ย เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน เค ที ซี เมื่อกี้อ่านไปไม่รู้มีอะไร อ่านแล้วยังก็ยังงงๆอยู่ <laughs> นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ก็อึดอดทนกันนิดนึงนะฮะ แบงก์ชาติกำลังออกมาตรการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนแล้วกันให้รอดพ้นนะจากโควิด ไปได้นะครับ หลายคนที่ โทรเข้ามาคุยกับผม หรือไลน์เข้ามาคุยกับผม ผมฟังและรับรู้ปัญหาแล้วก็เหนื่อยใจและหนักใจแทนเพื่อนๆจริงๆนะ คือ แม่งไม่มีหน เขาเรียกว่าไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยอะสำหรับบางธุรกิจนะ สำหรับบางธุรกิจนะนะครับ ก็วันนี้เอาข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากตามนี้นะครับ ขอบคุณประชาชาติธุรกิจ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ